อ่ะตอนนี้เป็นเวลาตี 3เรื่องของเรื่องก็คือประมาณตี 1ตี 2ตี 3เนี่ยผมจะมาขุดของที่มันอยู่ในตลาดใช่ไหม ขุดทุกตี 1ตี 2ตี 3เพื่อจะเจอของหลุดจะได้แบบเจอของถูกเอามาตีมุงตีบวกขายว่าไปใช้เองว่าไป และเผอิญไปเจอดาบอยู่เล่มหนึ่งเว้ย และแค่นัชเบรดบวก 7 ที่สำคัญไปดูครับ คีบวก 12 2 แถว All Attack Up บวก 14 ซึ่งไอ้ดาบเล่มนี้ขายอยู่ที่ตลาดกลางประมาณ 95,000 ผมก็ไปส่องส่องส่องตอนส่องยังไม่ค่อยมั่นใจว่าเฮ้ยอันนี้มัน off top หรือเปล่าผมไปดูในตลาด ไม่มี critical up บวก 12 เลย มีแต่บวก 10 บวก 7 บวก 5 อะไรประมาณนี้ ก็เลยมานั่งคำนวณดูครับผมว่า เฮ้ย ถ้าตีบวก 15 เนี่ย มันจะเป็นยังไง stat attack ตัวนี้มันจะเป็น 430 อ่ะที่ผมเขียนไว้นะ stat มันจะเป็น 430 แล้วก็ attack rate จะเป็น 966 ซึ่ง 430เนี่ยมันมี attack up บวกตรงนี้ใช่ไหมครับ 430 บวก 14 ก็เป็น 44 อ่ะ damage เท่ากัน critical ก็คือ 12 12 24โผล่มาเริ่มต้น 24 off ไปแค่รูเดียว เราจะได้ off สุดอยู่ที่ 34 ซึ่งจะเป็นดาบ battle ครับผม craft 16 มันก็อยู่แล้วประมาณ 1,400 1,500 ถูกต้องไหมครับ เอาไป off อีก 2 รูรูละประมาณ 400 500 ผมจำไม่ได้ราคา รูหนึ่งประมาณ 400 500 ก็จะเป็น craft 16 รูละ 10 ก็จะเป็น 26 36 36 กับ 34 ซึ่งราคาไม่น่าเกลียดครับ ราคานี้ได้มา 950 ยัดรูหนึ่งก็ 500 ตรงนู้นยัด 2 รูก็ รูละ 500 500 รวมกันทั้งสิ้น ราคาดาบ 1,500 บวกยัด 2 รู 2,500 ด้านขวา 1,500 ถูกกว่าก็เลยดึงมา โดยที่ดาบไลแคนนั้นจะถูกกว่าเกือบเท่าตัว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอามาตีดาบไลแคนขึ้นบวก 15 กัน จะได้เป็นการสอนการตีบวกไว้ในตัวด้วยว่าวิธีการล่อตีบวกนั้นล่อยังไงนั่นเอง ส่วน off รูครับผมไม่คิดว่าผมจะไปหาดาบไลแคนเจอ เพราะว่าไปดูในตลาดนะครับผมฝากขายไปใบหนึ่ง ผมพอดีผมย่อยได้แล้วฝากขายไปใบหนึ่งโอ้โห น้ำตาจีไหล ขายไป 42,000 90,000 กว่าๆแล้วไปดึงดาบไลแคนมาเมื่อกี้พอดีดึงดาบไลแคนปุ๊บ gem เหลือพันไม่มีพอตีบวกแน่ๆเดี๋ยวเก็บตังค์ส่วนอื่นๆก่อนเก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อนตอนนี้ต้องหาตังค์ไปตีบวกโอ้โหแม่งอันนี้โคตรเสียดายเลยอะ ถือไว้ได้ไหมถือไว้แม่งเสียดายมากเลย เก็บตังค์ 6,000 ใช่ไหมครับผมมีดาบอยู่เล่มหนึ่งเราจะมาดูกันว่า 77,777 gem คือได้มา 70,000 ถูกต้องไหมได้มา 70,000 เราจะตีดาบขึ้นบวก 15 ได้ทั้งหมดกี่เล่ม ติดดาบบวก 15 สักเล่ม 2 เล่มก็ถือว่าเป็นกำไรอ่ะกดตกลงครับไลแคนขึ้น 1 เล่ม ดาบ Great Sword ขึ้น 1 เล่ม ไปดึงของล่อมาดึงของล่อ 12 ใช่ไหมครับ มี 12 12 9 9 1 เป็นของล่อทั้งหมด 6 ชิ้นนะครับผม 1 2 3 4 5 6 Great Sword ทั้งหมด 6 ชิ้น แล้วก็เบสของเรานั่นเองอีก 1 ชิ้นครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาตีกัน บวก 7 ไม่ต้องล่อขึ้นไปเลยครับ ขึ้นไปบวก 8 บวก 9 อ่ะบวก 9 ไม่ขึ้น ขึ้นไปบวก 9 เฮ้ย 1,800แม่งไม่ขึ้นจริงเหรอ เฮ้ย 2,700 ตีดาบ 12 ล่อเลยครับ 50% นะ ผมจะตีทุกเล่มที่ 50% เลย เพราะฉะนั้นไอ้บวก 12 เนี่ยขึ้นไม่ขึ้นก็แล้วแต่ เป็นบวก 10 ครับว้าย บวก 12 ตัวนี้ผมขึ้นไปบวก 3 ไป โอเค แต้มล่อผมจะจัดที่ 50% ตลอด ผมจะไม่เอาเกินนั้นครับ 43 48เอามาขึ้นนี้51ขึ้นไม่ได้ 3,900 ครับขึ้นบวก13ไป 52% โอเคครับบวก14ครับ อย่างน้อยขอการันตีก่อนขึ้นสักอันหนึ่งยิ่งตียิ่งเหนื่อยตกลงเราตีไอ้ตัวล่อของล่อจะขึ้นบวก15ก่อน42 47 36โอเคขึ้นมาครับ10 10ตัวนี้ขอขึ้น11ก่อน47 50 50% ตี14ขึ้นไปเลย 50% เจ๋งหรือเปล่าล่ะเจ๋งพอป่ะเจ๋งพอตีไปเลยครับปั้มนั่นแหละบวก15ไป1อัน ไม่ขาดทุนอันดับแรกไม่ขาดทุนครับตีบวก15ไป1อันแต่ของล่อหมดเราต้องไปเอาของล่อมาเพิ่ม47 50กดแล้วแค่นั้นขึ้นมา กด Great Sword ขึ้นมาครับ โอ้ Great Sword บวก14 <laughs> ว่าแล้วของล่อมันจะติดบ่อย50ครับ กดไลแคนกดไลแคนแตกใช่ไหมสมมติกดไลแคนแตกขึ้น Great Sword ไปเลย ไม่มูก็จาเหมือน5มัน10/5 10/5ขึ้นได้อีก2ไลแคนจ๋าไปป้าบไลแคนแตกมาขึ้นบวก15สาธุ3 2 1ป้าบ ของล่อติด2เล่มสวบดาบไลแคนอยู่บวก10สรุปนะครับผมเราจะได้ดาบ Great Sword บวก15มา2เล่มขายคืนก็อย่างที่บอกผมตั้ง777ผมตั้งเล่มละ70,000รอคนแบบว่าร้อนตังมาดึงส่วนใครที่แบบว่าอยากตีบวกแบบจริงๆครับผมหรือแบบว่ามีตัวของล่อมาเป็นไอ้พวกชาโดพวกอะไรล่อก็ได้นะครับผมชอบใช้เป็นไฮเอ็ดมาเลยครับเพราะว่าไฮเอ็ดมันตีแล้วมันเสียวดีสำหรับใครที่ชอบคลิปตีบวกแบบบ้าระห่ำแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ Very good well well บทจะขึ้นก็ขึ้นง่ายง่าย very good well well.